เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปวิดีโอเสร็จนะครับ ใต้คลิปวิดีโอจะมีช่อง YouTube อยู่ กดไปที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก 400 กว่าคลิปได้เลยนะครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมแบงก์เก่าเหรียญเก่าหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กกันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ กดหยุดดูภาพเองได้เลยนะครับ นานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ bye bye สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ